วันนี้มีลูกสามคน <laughs> มีลูกสามคนเด้อ มื้อเช้ามีลูกสอง แลงๆ มามีลูกสามพุ้นน่ะ อากาศสบายสบายพี่น้อง ผู้สาว เบิ่ง เบิ่งมัน มาผู้สาว จ๊ะเอ๋ผู้สาว <laughs> ก้มก้มก้ม โอ้ย ปีนเด้อ ก้ม เฮ็ดมันบ่อยากอัน มันอารมณ์เสียหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันอันสิเอาของที่ว่ามันเฮ็ดเอานิ้วมืออันใส่ปูนขาวนะพี่น้อง มันสิเอากลับบ้านมัน ปูนน่ะมันจับนะ เขายังบ่ให้เอาไป มันบ่แห้ง มันไห้ มันไห้ อยากเอากลับบ้าน กะซ่างมันเถาะ มาไวๆ มาไวๆ มันจั่งได้เอากลับบ้านพี่น้อง ฉันจะต้องเอากลับบ้านด้วยนะ ว่าซั่น มันสิเอาไปให้แม่มันเบิ่ง เออ เอาไปบ้านแล้ว มื้ออื่นจะต้องเอาไปไว้โรงเรียนคือเก่าพุ้นนะ ใส่ของอันผ้าพันคอนะ แล้วก็อันใส่หมวก เสื้อ เสื้อแล้วก็เสื้อ ฮ้อนคัก ฮ้อนอีหลี เอามากุด open <clears throat> och så du må ta nacken också. โอเค ฮ้อนแล้ว